กับผมนักเรียนนายร้อยพัสกร ทอมศรีชั้นปีที่3ตอนวิศวกรรมเครื่องกลเลขที่3ครับ การฝึกจำลองยุทธระดับหมวด ขั้นที่1จากที่รวมพลยังมาแนวออกตีหมวดปืนเล็กที่1เคลื่อนที่ด้วยรูปขบวนหมวดแถวตอนและทำการประสานผ่านแนวทหารฝ่ายเดียวกัน
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเคลื่อนที่เป็นหมู่นำด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอน ใช้เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
บก.หมวดเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่1ด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนรูปขบวนแถวตอน
หมู่ปืนเล็กที่สองเป็นหมู่นำเคลื่อนที่ด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนกลเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่สองด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอน
หมู่ปืนเล็กที่สามเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนกล เป็นหมู่สุดท้ายเคลื่อนที่ด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอน เทคนิคเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมวดปืนเล็กที่1ผ่านแนวออกตีเคลื่อนที่ไปยังแนวขั้นเขียวด้วยรูปขบวนสามเหลี่ยมหน้ากระดาน ผู้บังคับหมู่ที่1และผู้บังคับหมู่ที่1
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเคลื่อนที่เป็นหมู่นำทางด้านปีกซ้ายด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอน เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเฝ้าตรวจสลับ
บก.หมวดเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่1ด้วยรูปขบวนแถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนกลเคลื่อนที่ตามบก.หมวดด้วยรูปขบวนแถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนเล็กที่สองเคลื่อนที่ตาม บก.หมวด ปีกซ้ายด้านหลังด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนเล็กที่สาม เคลื่อนที่ตามบก.หมวดปีกซ้ายด้านหลังด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคเคลื่อนที่แบบเดินทาง
เมื่อเคลื่อนที่ถึงแนวขั้นเขียว หมวดปืนเล็กที่หนึ่งปรับรูปขบวนหมวดสามเหลี่ยมแหลมหลังเคลื่อนที่ต่อไปในแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้าย
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเคลื่อนที่เป็นหมู่นำทางปีกซ้ายด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอน เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเฝ้าตรวจสลับ
หมู่ปืนเล็กที่สองเคลื่อนที่เป็นหมู่นำทางปีกขวาด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเฝ้าตรวจสลับ
บก.หมวดเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งด้วยรูปขบวน แถวตอนเทคนิคเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนกลเคลื่อนที่ตามบก.หมวดด้วยรูปขบวนแถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
หมู่ปืนเล็กที่สามเคลื่อนที่ปิดท้ายหมวดด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
เมื่อหมวดเคลื่อนที่ถึงแนวประสานงานอันปฏิบัติขั้นสุดท้าย ปรับเป็นรูป ขบวนหมวดหน้ากระดานเตรียมการเข้าตะลุมบอนที่หมาย
จัดการยิงสนับสนุนแก่หมู่ปืนเล็กทั้งสามยิงข่มข้าศึกสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการดำเนินกลยุทธ์ของฝ่ายเรา เลื่อนฉากการยิงเมื่อได้รับสัญญาณจากผู้หมวด
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งปรับเป็นหน้ากระดานวางกำลังทางด้านปีกซ้าย ทำการโจมตีด้วยการยิงไปที่ข้าศึก และทำการเข้าตะลุมบอนเมื่อได้รับคำสั่งจากผบ.หมวด
หมู่ปืนเล็กที่สองปรับเป็นหน้ากระดานวางกำลังย่านกลางระหว่างหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งและหมู่ปืนเล็กที่สาม ทำการโจมตีด้วยการยิง ข้าศึกและทำการตะลุมบอนเมื่อได้รับคำสั่งจากผบ.หมวด
หมู่ปืนเล็กที่สามปรับเป็นหน้ากระดานวางกำลังปีกขวาทำการโจมตีไปยังข้าศึกและทำการเข้าตะลุมบอนเมื่อได้รับคำสั่งจากผบ.หมวด
หมู่ปืนเล็กที่สองเป็นหมู่นำเคลื่อนที่ด้วยรูปขบวนหมู่แถวตอนเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง
เมื่อฝ่ายข้าศึกเริ่มตอบโต้เบาบาง ให้สัญญาณหมู่ปืนกลเลื่อนฉากการยิง และหมู่ปืนเล็กทั้งสามหมู่ทำการเข้าตะลุมบอน หมวดปืนเล็กที่หนึ่ง ตะลุมบอนผ่านที่หมายและหยุด หน่วยที่แนวจำกัดการรุก จากนั้นเริ่มเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเสริมความมั่นคงทางด้านปีกซ้าย รับผิดชอบการจัดชุดตรวจค้นและชุดจับกุมเชลย
หมู่ปืนเล็กที่สองเสริมความมั่นคงย่านกลางของหมวดรับผิดชอบจัดชุดรักษาพยาบาลและส่งกลับสายแพทย์
หมู่ปืนเล็กที่สามเสริมความมั่นคงทางด้านปีกขวา และจัดชุดทำลายยุทโธปกรณ์
หมู่ปืนกล นำกำลังเคลื่อนที่วางเสริมความมั่นคงหลังจากหมู่ปืนเล็กทั้งสามวางกำลังเสริมความมั่นคงสำเร็จ
เมื่อหมวดทำการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการรายงานผลการปฏิบัติให้ผบ.ร้อยทราบ และร้องขอการทดแทนสป.หากจำเป็น ขอบคุณครับ